ขอความสุขในธรรมจงบังเกิดขึ้น ในดวงจิตดวงใจของคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เช่นเคยนะเรา จะมาพูดถึงเรื่องของขันธ์ห้านี่แหละ คือไม่ว่าจะอธิบายธรรมไปในลักษณะไหน อาตมาก็จะเน้นลงที่ ตรง องค์ประกอบของชีวิตของเรานี่แหละก็คือขันธ์ห้า นะเพราะว่าถ้าหากว่าเราอธิบายธรรมไปนอกจากนี้แล้วเนี่ย มันจะไม่ใช่ ความรู้แจ้งเห็นจริงที่จะนำไปสู่ ความพ้นทุกข์ได้ ดังนั้นแล้วจึงจำเป็นจะต้องพูดในแง่มุมต่างๆเพื่อที่จะให้ญาติโยมได้ จับใจความเอาได้ เพราะว่าบางคนนี่ก็อาจจะมีความเข้าใจในอีกแง่มุมหนึ่งบางคนก็จะเป็นในอีกแง่มุมหนึ่ง ก็คงจะไม่เหมือนกัน ทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของขันธ์ห้าเนี่ย นะ จริงๆแล้วตัวที่เป็นหลักเป็นประธานจริงๆก็คือ ธาตุรู้ ก็คือวิญญาณธาตุวิญญาณขันธ์นี่แหละ นะ ทีนี้ ไอ้ องค์ประกอบที่เป็น รูปขันธ์แล้วก็เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เนี่ย องค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยมีไว้เพื่ออะไรนะเราก็จะต้องมาทำความเข้าใจตรงนี้ เพราะว่าโดยมากแล้วเราจะไปยึดเอาว่า รูปนี่เป็นของเรานะ เวทนาคือความรู้สึกนี่ก็เป็นของเราสัญญาคือความจำก็เป็นของเราสังขารคือ ความนึกคิดปรุงแต่งนี่ก็เป็นของเรา นะ มันจะเป็น ของเราไปทั้งหมด นะ จริงๆแล้วเนี่ย ธาตุรู้ตัวนี้เนี่ย เขามีหน้าที่เพียงรู้อย่างเดียว มันไม่สามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้เลย ถ้าหากว่าไม่มี รูปขันธ์นามขันธ์อย่างอื่น เข้ามาเป็นตัว ช่วยเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเป็นตัวช่วยทำงาน นะ รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เนี่ย จึงเป็น เปรียบเสมือนเครื่องมือ เป็นเครื่องมือ หรือว่าเป็นตัว ที่จะทำให้ ธาตุรู้ของเราเนี่ย ไปรับรู้สิ่งต่างๆได้ อย่างเช่นสมมติว่า ทางร่างกายอย่างเงี้ย นะ วิญญาณจะรู้ ถ้าเห็นรูปเนี่ย วิญญาณจะรู้ได้ก็ด้วย ตานี่แหละ ใช้ตาเป็นเครื่องมือ นะจะฟังเสียงก็ต้องใช้หู เป็นเครื่องมือ จะรู้ว่าเป็นเสียงเนี่ย ก็ต้องใช้ หูเป็นเครื่องมือ เหมือนกันพวกจมูกพวกลิ้นพวกผิวกายนี่ก็เหมือนกัน นะคือเป็นเครื่องมือของ ธาตุรู้ทั้งหมด เป็นสิ่งที่ธาตุรู้เขาจะต้องใช้ นะเพื่อการรับรู้เพราะว่าถ้าไม่มีสิ่งนี้แล้วเนี่ยก็จะรับรู้ไม่ได้ นะ แล้วส่วนที่เป็นนามขันธ์ข้างในล่ะ ส่วนที่เป็นนามขันธ์ข้างใน เวทนาขันธ์ มันก็ เป็น ขันธ์ที่รับรู้เอาความรู้สึก หรือเรียกว่าธรรมอารมณ์นั่นแหละ นะวิญญาณจะรู้อารมณ์ได้ก็ต้อง มีเวทนาขันธ์เนี่ยเป็นตัวเสวยอารมณ์เป็นตัวสร้างอารมณ์ขึ้นมานะ จึงจะเป็นองค์ประกอบของชีวิตได้ นะ สัญญาแล้วก็มีสัญญาคือความจำได้หมายรู้ มีสังขารขันธ์ ความนึกคิดปรุงแต่ง ไม่ว่าจะปรุงแต่งไปในอดีตปรุงคาดการไปในอนาคตการข้างหน้าอะไรก็แล้วแต่ หรือว่านึกคิด ในการทำการทำงานประกอบอาชีพการงานทั้งหลายแหล่เนี่ย ซึ่งก็ต้องใช้ความคิด แล้วถ้ารู้ก็มีหน้าที่รู้สิ่งเหล่านี้ทำงาน พอขันธ์ทั้งหลายแหล่เหล่านี้เนี่ยเข้ามาประกอบเป็นองค์ประกอบกันขึ้นมาเนี่ย ก็จึงกลายเป็น สัตว์บุคคล นะแล้วก็ดำเนินชีวิตไป แบบธรรมชาติ นะ เราจะบอกว่า ร่างกายนี้หรือว่า องค์ประกอบรวมๆของชีวิตเนี่ยขันธ์ทั้งห้าที่เป็นองค์ประกอบรวมของชีวิตเนี่ยเราจะบอกว่ามันเป็นตัวเป็นตน ก็ไม่ถูก แต่ถ้าเราจะพูดเรื่อง ถ้าเราจะพูดตามความสมมติก็ใช่ มันมีตัวตนอยู่จริงนะ คนโน้นคนนี้ชื่อนั้นชื่อนี้มันมีอยู่จริงอันนี้เราเอามาสมมติเรียกกันเพื่อที่จะให้ สื่อสารกัน สามารถที่จะรู้ความหมายกันได้ เพราะถ้าหากว่าเราไม่ใช้ภาษา เข้ามากำกับเนี่ย เราจะสื่อสารอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเรื่องของภาษาก็เป็นเรื่องที่สำคัญ นะ ถ้ารู้ เมื่อใช้สิ่งเหล่านี้ไปบ่อยๆเนี่ย นะจากการที่ขันธ์เขาทำงานทำงานทำงานแล้วเขาสั่งสมประสบการณ์ในการทำงาน ก็ไปเก็บอยู่ในธาตุรู้นะซึ่งการสั่งสมนี้ก็เรียกว่าจิตนั่นแหละ คือสั่งสมประสบการณ์เอาไปเก็บไว้ในธาตุรู้ พอเก็บไว้นานๆเนี่ย ก็เลยเกิดความเข้าใจผิดไป เป็นสัญญาวิปลาสไปฝังอยู่ในจิต ก็ ทำให้เรามีความสำคัญมั่นหมายผิดว่า เป็นตัวเรา เนี่ยคือมันใช้จนเกิดความเคยชินเป็นอนุสัยไปแล้ว แล้วก็เป็นสิ่งที่ยากที่จะถอนได้ นะ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการจะรู้ชัดจริงๆเราก็จึงจะต้องมาเรียนรู้ ในเรื่องนี้อีก นะคือให้รู้ว่า กายนี้ก็เป็นเครื่องมือของจิตของธาตุรู้เนี่ย นะ เขาใช้งานแล้วเราใช้งานเขาแล้วเนี่ยเราก็จะต้อง ปล่อยวางนะ คือเราจะไปยึดเอา ว่าเป็นส่วนหนึ่งของเราไม่ได้ นะ เป็นแค่เครื่องมือที่ใช้งาน นะความรู้สึก ก็เหมือนกันส่วนที่เป็นเวทนาขันธ์ ให้เห็นเป็นสักแต่ว่าเวทนาให้เห็นเป็นสักแต่ว่าความรู้สึก ให้เห็นเป็นสักแต่ว่าเวทนาเป็นสักแต่ว่าเวทนาให้เราเห็นอย่างนี้ ให้เราดูอย่างนี้ อย่าเข้าไปครอบครอง เครื่องมือที่เราใช้มันไม่ต่างกับเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้ ทำงานการช่างทั้งหลายแหละ อย่างเช่นว่า เราต้องการจะตอกตะปูสักดอกหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องมีค้อนใช่ไหม เราเอาค้อนไปตอกตะปูพอทำงานเสร็จแล้ว เราก็ต้องวางค้อน ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปถืออยู่ตลอด เราจะไปถือเอาไว้แล้วก็บอกว่าของกูของกูอย่างนี้อยู่ตลอดไม่ได้ นะเราก็จะต้องวางเช่นเดียวกันเมื่อเรารู้แน่ชัดว่า เจตสิกขันธ์ทั้งหลายเนี่ยรูปขันธ์และเจตสิกขันธ์ทั้งหลายเนี่ย มันเป็นแค่เครื่องใช้ในการทำงานนะเมื่อทำงานเสร็จแล้วเราก็ต้องปล่อย เราอย่าถือ ถ้าใช้งานแล้วเนี่ยถือไว้ตลอดตลอดเนี่ย คือมันจะหนักมาก อย่างเช่นสมมติว่าอ้าวเป็นเวทนาขันธ์นะเป็นความรู้สึกนะ ถ้าเรามีความรู้สึก คิดถึงใครสักคนหนึ่ง มีความรู้สึกว่า เป็นห่วงเป็นใยใครสักคนหนึ่ง เรารู้ให้เรารู้ว่านั่นแหละคือเวทนาขันธ์ก็ทำงาน นะ พอเกิดความห่วงใยขึ้น นะธาตุรู้ของเรามันก็มีหน้าที่รู้แต่ที่มันทำเกินกว่าหน้าที่ก็คือว่า เราไปหลงเป็นว่า ไอ้ เวทนาตัวนั้นนะความรู้สึกตัวนั้นนะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องเชื่อที่ต้องยึดเอาไว้ตลอด แล้วถ้ามันมีความรู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใยอยู่อย่างนั้นบ่อยๆเนี่ย ของเก่าก็ไม่วางของใหม่ก็ทับถมเข้ามาทับถมเข้ามานะ มันก็จะเป็นภาระ นะเป็นภาระทางใจมาก ถึงกับเป็นโรคเครียดโรคประสาทได้ เพราะเราไม่รู้จักวางเราไม่รู้ เราไม่เข้าใจธรรมชาติการทำงานของขันธ์ คือเขามีทำงานเขามีหน้าที่ทำงานอย่างนั้นนะ เวทนาขันธ์เขามีหน้าที่เสวยความรู้สึกอย่างนั้น มีหน้าที่ดีใจ มีหน้าที่เสียใจ มีหน้าที่โกรธ มีหน้าที่โลภมีหน้าที่หลง นะอันนั้นคือหน้าที่ของเขาหมดเลย นะเราแค่รู้ แล้วอันไหนที่แก้ไขได้ก็แก้ไขอย่างเช่นว่าเกิดความหลงอย่างเงี้ย เราก็จะต้องสร้างปัญญาขึ้นมาเพื่อที่จะให้เห็นความหลงเพื่อที่จะแก้ ความหลงนั้น นะ แก้ได้ก็ปล่อยแก้ไม่ได้ก็ปล่อย ไม่ควรจะเอามายึดถือเอาไว้ ให้รู้เพียงว่าเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนา ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอะไรเนี่ยที่ท่านว่า นะ มันก็จะเกิดความ เบาใจความโล่งใจ เพราะเราวางเครื่องมือ นะเวลาที่เราใช้เราก็ใช้แต่ใช้เสร็จแล้วเราวาง เรารู้จักปล่อยเรารู้จักวางว่าเขาเป็นอย่างนั้นของเขาเอง เขาทำหน้าที่ของเขา ขันธ์อื่นๆล่ะอย่างสัญญาขันธ์นี่ก็เหมือนกัน นะ ความจำได้หมายรู้เอาพูดง่ายๆในเรื่องของความจำ เอาแค่คำว่าความจำเนี่ย บางคนนี่ ขี้ลืมมาก หลงหลงลืมลืม เวลาลืมแล้วบางครั้งเนี่ย คือถ้ามันเป็นบ่อยๆเนี่ยมันรู้สึกว่าโมโหให้ตนเองนะ โกรธตัวเองมาก จำอะไรไม่เข้าได้ บางคนก็มีความจำที่ดีเลิศแต่ว่ายังไงก็ต้องลืมเพราะว่ามันเป็นของไม่เที่ยงอยู่แล้ว ในขันธ์ทั้งห้าของเราเนี่ย พระพุทธองค์ก็บอกว่าเป็นของไม่เที่ยง เราต้องเข้าใจคำว่าของไม่เที่ยง ถ้ามันไม่เที่ยงแล้วเนี่ยเราจะไปยึดเอาอะไร เราจะไปเอาสาระอะไรกับมัน ทุกวันนี้เราอยากจะให้มันได้ดังใจปรารถนา อยากจะทำอะไรให้ได้ดังใจของตนเองคำว่าใจของตนเองมันอยู่ที่ไหน ก็มันมีแต่ขันธ์ทั้งหมดเลย มันมีแต่ขันธ์มีแต่ธาตุตามธรรมชาติทั้งนั้นเลย ใจก็เป็นสิ่งที่ปรุงแต่ง มันไม่ได้มีอยู่จริง เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมา ความรู้สึกก็เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมา เป็นนามธรรมด้วยแต่ต้องไม่ได้ด้วย เป็นอาการที่เกิดดับด้วย ไม่สามารถที่จะเข้าไปยึดเอาเป็นตัวเป็นตนว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของเรา แต่เขาทำหน้าที่เพื่อที่จะเป็นเครื่องมือให้ธาตุรู้เนี่ยได้เรียนรู้ เราก็ต้องเรียนรู้ไป อันไหนรู้แล้วก็ควรจะปล่อยวาง ไม่ควรจะไปยึดเอาว่า เป็นเราเป็นของเรา เราไม่ควรจะยึดตรงนี้ นะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของสังขารล่ะ สังขารนี่เป็นตัวใหญ่เป็นตัวสำคัญเลย เป็นตัวดำเนินการทุกอย่างของชีวิต ไม่ว่าจะขยับเขยื้อนทำอะไรมันก็เป็นเรื่องของสังขาร นะ ไม่แม้แต่เวลาที่นอนหลับสังขารมันก็ยังทำงาน นะ สังขารนี่มันก็มีทั้งรูปธรรมนามธรรมนั่นแหละ ส่วนที่เป็นรูปก็เป็นเรื่องของการปรุงแต่งขึ้นมาที่เราเป็นตัวเป็นตนอยู่เนี่ยที่มองเห็นเป็นก้อนเนื้ออยู่เนี่ย ก้อนตัวก้อนตนเนี่ย อันนี้ก็เป็นการปรุงแต่งขึ้นมา จาก ธาตุ ดินน้ำไฟลม นะเป็นองค์ประกอบขึ้นมา เพียงเพื่อที่จะให้ จิตวิญญาณดวงนี้เขาได้อาศัยก็แค่นั้นเอง นะอาศัยแล้วก็ใช้ทวาร ทางตาหูจมูกลิ้นกายนี่ พอที่จะเป็นเครื่องสื่อสารเรียนรู้ นะ สังขารที่เป็นนามธรรมนี่ เป็นองค์ใหญ่กว่าสังขารที่เป็นรูปธรรมเพราะว่า เราจะต้อง ใช้เขาอยู่ตลอด เป็นเครื่องนำทางเลยทีเดียว นะ จะขาดตัวนี้ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนจะเป็นสัตว์ยังไงก็ต้องมีความคิด เพียงแต่ว่า มันมีไม่เท่ากัน นะ ก็เป็นเหตุเพราะว่า รูปสังขารนี่มันมีความอุดม ที่ไม่เหมือนกันนะมันสมองที่มีเส้นประสาทมีความใหญ่โตที่มากน้อยไม่เท่ากัน อันนี้ก็ทำให้ ในด้านของความคิดนี่มันจึงมีความแตกต่างกันออกไป นะ ตัวสังขารเนี่ย ถ้าเรารู้จริงๆแล้วว่า เขาทำงานของเขาอย่างนั้นแหละ เขามีหน้าที่คิดเขามีหน้าที่ปรุง พอปรุงเสร็จแล้วมันก็จบ ถ้ารู้ตามเขา รู้สิ่งที่เขาปรุงรู้แล้วก็ให้มันจบตามตอนที่เขาจบ เขาปรุงใหม่ก็รู้ใหม่ จบแล้วก็จบตามปรุงใหม่ก็รู้ใหม่จบแล้วก็จบตาม นะ ถ้าลักษณะอย่างนี้เนี่ย เราจะเข้าใจเลยว่า ธรรมชาติเหล่านั้นมันไม่ใช่ธรรมชาติที่ว่าจะ มาทำให้เราหนักอกหนักใจหรือเป็นทุกข์อะไรนะถ้าเรารู้เราเข้าใจ ว่านั่นเป็นหน้าที่การทำงานของเขาแต่ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจแล้วเนี่ย เรากลับไปถือครองเอาซะว่า อันนี้เป็นความคิดของฉัน ฉันเป็นผู้คิด ฉันเป็นคนฉลาดฉันเป็นคนโง่อะไรก็แล้วแต่ เนี่ยมันมีตัวยึดครองอยู่อย่างนี้แหละไอ้ตัวฉันตัวข้าตัวกูนี่แหละ มันเข้าไปยึดครองอยู่ ซึ่งตัวกู มันก็ไม่ได้มีอยู่จริง เป็นแค่ความรู้สึกอีกแหละ นะเป็นอุปาทานเป็นความยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นอัตตาตัวตน นะ เราจะมองไปตรงไหนเนี่ย ในขันธ์ห้าเนี่ย เราจะมองไปตรงไหน เรียนรู้ไปตรงไหน มันไม่ได้มี สัญลักษณ์บอกว่าเป็นตัวเป็นตนเลยแม้แต่ขันธ์เดียว นะ เราเรียนรู้ขันธ์ห้าเนี่ยเราจะต้องแยกออกในลักษณะนี้นะ ถ้าเราไม่แยกมันก็จะเป็นตัวเป็นตนแต่ถ้าเราแยกออกอย่างชัดเจนแล้วเนี่ย แล้วก็รู้หน้าที่ของขันธ์แต่ละขันธ์อย่างชัดเจนแล้วเนี่ย เราหาตัวหาตนไม่เจอเลย เหมือนกับรถคันหนึ่งที่มันวิ่งอยู่บนถนนไปมาอย่างสะดวก คล่องแคล่วเนี่ย เราลองไปรื้อเขาออกเป็นชิ้นเป็นส่วนเป็นอันดูสิ เราจะหารถคันนั้นไม่เจอเลย จะบอกว่าตรงไหนเป็นรถก็ไม่มีปรากฏเลย เราจะเห็นแต่ชิ้นส่วนเห็นแต่อะไร เห็นแต่กองอะไรเป็นกองเป็นกอง นะ หารถไม่เจอ เช่นเดียวกันแหละถ้าหากว่าเราจะหมดอยากจะหมดตัวหมดตนเนี่ย เราจะต้อง รื้อส่วนประกอบในชีวิตของเรานี่ออก คำว่ารื้อออกก็มันไม่ได้ไปขันน็อตออกหรือว่า ไปจับแยกออกเหมือนอย่าง การแยกรถยนต์นะ คือเข้าไปศึกษาให้รู้ให้เข้าใจให้แจ่มแจ้ง เมื่อมันรู้มันเข้าใจมันแจ่มแจ้งแล้วเนี่ยอวิชชามันก็จะหายไป ความรู้คือปัญญาวิชาเนี่ยก็จะเข้ามาแทน นั่นแหละ ความเป็นตัวเป็นตนของเรามันก็จะหายนะ ทีนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่า สิ่งที่นอกเหนือไปจากตัววิญญาณธาตุแล้วเนี่ยทั้งหมดนั้นมันเป็นเครื่องมือแค่นั้นเอง หรือที่ท่านเรียกว่าจิตหนึ่งเดียวนั่นแหละ นะ ก็คือธาตุรู้ตัวนี้ตัวเดียว นะ เมื่อเรา ยังประกอบกันอยู่เนี่ย นะ คนที่มีวิชาแล้วเนี่ยเขาจะใช้งานอย่างเข้าใจ ใช้งานอยู่ร่วมกับสังคมดำเนินชีวิตไปแบบธรรมดาธรรมดา เหมือนคนธรรมดานี่แหละ แต่เขาเข้าใจ เขาไม่ได้ใช้ แบบ ลุ่มหลง ไม่เหมือนคนทั่วๆไปนะ คือมันจะใช้ชีวิตลำบากคนโดยมากมันจะใช้ชีวิตลำบากมากเพราะเหตุอะไร ก็เพราะว่า เขาจะพยายามรักษาทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะสำคัญว่าเป็นของตน นะ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารภายใน ร่างกายของตนเนี่ย มันก็เป็นไปด้วยความลำบากจะพยายามรักษา แม้กระทั่งหน้าตาอย่างเนี้ย ริมฝีปากมันไม่สวยไม่แดงก็จะต้องไปหาอะไรมาเติมมาแต่ง ให้มันดูสวยเราต้องดูดีเราต้องดูสวย หน้ามันเหี่ยวย่นก็ต้องไปหาอะไรมาทามาพอก ให้มันตึงๆอย่างเงี้ย มันเป็นความลำบากมันเป็นความทุกข์แต่คนพวกนี้จะมองไม่เห็นความทุกข์เพราะว่า มันเป็นความเคยชินในการดำเนินชีวิตที่เรา สั่งสมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เหมือนกับเรากินข้าวอย่างเงี้ย จริงๆแล้วในการกินข้าวเนี่ยเป็นเรื่องที่ลำบากมาก แต่เราทำอยู่ตั้งแต่เกิดจนป่านนี้เนี่ย มันเกิดกลายเป็นความเคยชินเป็นความชำนาญ เราไม่มองเห็นความลำบากในการกินข้าวเลยนะ มันจะมีอย่างหนึ่งที่มาปิดบังความลำบากตรงนี้ก็คือความหิว ความหิวแล้วก็ลิ้นที่มันได้ลิ้มรสที่อร่อยอร่อย มันจะปิดบังความลำบากไปหมดเลย ได้กินของอร่อยมันก็มีแต่ความชอบใจชอบใจทีนี้จิตใจเราก็ไปจดจ่ออยู่แต่ความชอบใจในรสอาหารนั่นนะ กินเข้าไปแล้วก็ ความหิวมันก็ทุเลาเบาบางลงเรื่อยๆจนกระทั่งมันอิ่มเนี่ย มันอิ่มแล้วก็สบายเนี่ยสบายท้องเนี่ยเราจะไปสนใจแต่อารมณ์พวกนี้ แต่อารมณ์ของความทุกข์ความลำบากเนี่ย เราไม่ได้สังเกต คือถ้าอารมณ์อย่างหนึ่งมันรุนแรงแล้วเนี่ยอารมณ์อีกอย่างหนึ่ง มันก็จะไม่ปรากฏ มันเป็นลักษณะนี้ เราจึงไม่เห็นความลำบากในการบริหารขันธ์ นะ ทีนี้การที่เราเข้ามาศึกษาดูขันธ์แต่ละขันธ์แต่ละขันธ์เนี่ยมันเป็นทุกข์ทั้งนั้นเลย ขันธ์ทั้งห้าคือตัวทุกข์เนี่ย ไปอุปาทานในขันธ์ทั้งห้าอีกก็เป็นทุกข์ซ้อนทุกข์เข้าไปอีก นะ คือเขาเป็นทุกข์อยู่แล้วนะ รูปมันก็เป็นทุกข์เวทนาสัญญาสังขาร เป็นทุกข์ทั้งหมด นะวิญญาณเป็นทุกข์ทั้งหมด ซ้ำยังเรายังไปยึดเอา ขันธ์ห้านั้นนะว่าเป็นเราเป็นของเรา นี่ความทุกข์มันซ้อนเข้าไปอีกนะ ธรรมชาติของเราเป็นทุกข์อยู่แล้วแต่เราไปยึดเข้าไปอีกก็เป็นตัวทุกข์เข้าไปอีก มันเลย ปล่อยวางยากปล่อยวางไม่ได้ สิ่งที่เราจะทำได้ให้มัน ขาดหายไปเนี่ยก็คือ การที่ทำอย่างไรใจเราจะไม่เข้าไปยึด นะธาตุรู้ของเรานี่จะไม่เข้าไปยึด คำว่ายึดอะไรคำว่ายึดคืออะไรยึดก็คือเข้าไปเชื่อตามหน้าที่ที่เขาทำงานนะ เข้าไปเชื่อว่าเป็น ของเราเอง ทีนี้ตัวไหนเราที่ว่าเป็นของเราธาตุรู้มันก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นของเรานะ เขาเป็นธาตุตามธรรมชาติเหมือนเม็ดดินเม็ดทรายที่มันเรียงรายกันอยู่เต็มพื้นโลกนะ ก็เป็นธาตุธรรมชาติธาตุรู้ก็เป็นธาตุธรรมชาติ แต่ตัวไหนเราคำว่ายึดมันคือตัวไหน ก็คือความรู้สึกนั่นแหละ ก็คือเวทนาขันธ์นั่นแหละคือความรู้สึกนั่นแหละเป็นตัวอุปทาน คือมันวนเวียนวนเวียนกันอยู่อย่างเนี้ย มันเป็น อาการของขันธ์ไปยึดเอาขันธ์เอง อย่างชอบใจในรสอาหารเนี่ยก็เวทนาขันธ์มันก็ไปยึดเอาที่ ลิ้นอย่างเงี้ย มันยึดตัวของมันเองมันทำงานในตัวของมันเองนะมันพลุกพล่านอยู่อย่างนั้นนะ ถ้าเราไม่ ศึกษาเพื่อที่จะเข้าไปแกะไปแงะมันออก มันอยู่อย่างนั้นน่ะ วุ่นวายอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วก็ เป็นมาไม่รู้ กี่แสนกี่ล้านกัปเราก็ไม่รู้แล้วก็ยังจะเป็นไปต่ออยู่อย่างนี้อีกกี่แสนกี่ล้านกัป มันไม่มีเงื่อนต้นไม่มีเบื้องตา เบื้องปลายพระพุทธเจ้าบอก ไม่มีเงื่อนต้นไม่มีเงื่อนปลาย อันนี้แหละเรียกว่าวัฏสงสาร ให้เราเข้าใจในเรื่องของคำว่าวัฏสงสารด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้อง ทำให้แจ้งในขันธ์ห้าก็คือ ท่านจะต้อง ใช้ ตัวสติสัมปชัญญะนี่แหละ เข้าไปคอย สังเกตการ นะ คอยสังเกตการคอยดูเขาทำงานคอยดูเขาทำงาน เราก็มีสติอยู่กับธาตุรู้ของเราให้เรารู้อยู่เฉยๆอย่าเพิ่งเข้าไปติดพัน นะ เขาเป็นทุกข์ของเขาอยู่แล้ว เราอย่าไปหอบทุกข์ของเขามานะ กายของเราเนี่ยกายของเราเวลามันหิวมันเจ็บมันร้อนมันหนาวอะไรก็แล้วแต่ละ มันเป็นทุกข์ของมันโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เราก็ให้ดูอยู่เฉยๆอย่าเข้าไป รับหน้าที่เป็นทุกข์เป็นร้อนแทนเขา แต่เราอาศัยเขาอยู่นะ เราอาศัยเขาอยู่ เราก็ต้อง รู้จักรักษาไม่ใช่ว่า ไม่สนใจเลยอย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องอาศัยกัน แต่ไม่ให้ไปรับภาระหน้าที่เป็นทุกข์แทนกัน นะ ก็หิวข้าวก็พาเขากินซะหิวน้ำก็พาเขาดื่มซะ แค่นั้นน่ะก็ต้อง เยียวยากันไป รักษาได้ เจ็บไข้ได้ป่วยรักษาได้ก็รักษา รักษาไม่ได้เขาจะแตกจะพัง ก็ต้องยอมรับ มันเป็นเรื่องของเขา มันไม่ใช่เรื่องของเรา นะให้เข้าใจอย่างนี้นะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่อยู่ร่วมกันได้แล้วเนี่ยมันก็ต้องแยกย้ายกัน ก็ต้องไปหาที่ใหม่อยู่ แล้วการไปหาที่ใหม่นี้ก็ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆมันจะต้องมีปัจจัยจากการที่เราได้สร้างเอาไว้ด้วย นะที่ท่านเรียกว่าบาปหรือบุญนะ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย บาปบุญก็จะเป็นตัวที่จะพาเราไปหา ที่อยู่ใหม่ก็คือไปหาร่างใหม่ อันนั้นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วนะในเรื่องของขันธ์ห้า ท่านทั้งหลายจะต้องทำให้มันแจ้งกระจ่างขึ้นมา เพราะว่าที่สุดนะความรู้อันถึงที่สุดของขันธ์ห้านี่แหละคือที่สุดแห่งชีวิต ที่สุดแห่งการเดินทาง เราไม่ได้ไปเรียนที่อื่นหรอกเรา ไม่ได้เข้าใจธรรมะต่างๆมากมายถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ หรือว่าเราไม่ได้ไปท่องพระไตรปิฎกไม่ไปได้ไปจำพุทธวจนะอะไรได้หรอก นะ เราเรียนแค่ ในกายของเรานี่ก็พอ นะ ในรูปนามของเราเนี่ยในกายในใจของเราเนี่ย แค่นี้ถ้าเข้าใจจริงๆแล้วก็เพียงพอ กิเลสมันก็อยู่ที่นี่ มันไม่ได้ไปอยู่ในตำรา บาปบุญมันก็อยู่ที่นี่มันไม่ได้ไปอยู่ในตำรา มันไม่ได้ไปอยู่ที่คำกล่าวคำว่าของบุคคล อยู่ในจิตในใจของแต่ละคนแต่ละคนนะ เราทำบุญทุกวันนี้ก็เพื่อที่จะมา หล่อหลอมการทำงานของขันธ์ของเรานี่เอง ไม่ใช่ว่าไปทำบุญแล้ว เกิดอะไรขึ้นหรอก มันเกิดการ ปรุงแต่งในจิตในใจของเราเนี่ย ให้มันอยู่ในเส้นทางที่มันเป็นกุศลให้มันอยู่ในเส้นทางที่ดีที่มันจะนำไปสู่สุคติก็แค่นั้นเอง นะ แต่ถ้าหากว่าทำบาป มันก็จะเอาตัวบาปตัวนี้เป็นแรงผลักดันให้ จิตวิญญาณของเราไปปฏิสนธิในทางที่มันเป็นทุคติ สิ่งเหล่านั้นมันถือว่ามันนอกเกินไปมันช้าเกินไปมันเป็นแค่ เครื่องเยียวยา หรือว่าเป็นยาบรรเทาโรค เป็นยาบรรเทาโรคทุกข์นะในเรื่องของบุญนะ แต่ถ้าอยากจะให้มัน จบจริงๆเนี่ย มันไม่มีบาปไม่มีบุญหรอก จะให้จบจริงๆเนี่ยก็คือต้องเข้าใจตัวนี้แหละ เข้าใจเข้ามาที่ รูปขันธ์นามขันธ์ของเรานี่แหละ เหมือนอย่างที่พระอาจารย์บอกคือรู้ให้แจ้งชัดในหน้าที่ของการทำงานของขันธ์ จนมันเกิด ปัญญาญาณขึ้นมารู้แจ้งขึ้นมา ไม่มีอะไรไปยึดอะไรไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไร นะ ต่างขันธ์ต่างก็ทำงานตามหน้าที่ ไม่มีอะไรเข้าไปส่งเสริมกันหรือว่าไม่มีอะไรไปคัดง้างกัน ปล่อยให้เขาทำงานของเขาเอง เนี่ย นี่แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของขันธ์ ดังนั้นแล้วเนี่ย ท่านผู้ที่เป็นนักปฏิบัติทั้งหลายนะ ตรงนี้แหละเป็น